วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติความไร้เดียงสา แถมยังน่ารัก พร้อมกับความแสบของน้อง Klee ภายในนาที และสามารถดูตัวละครอื่นๆได้ที่ playlist ของช่อง ประวัติและวีรกรรมตัวละคร Genshin สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเบนิทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟ้าขาว White Sky เรามาเข้าสู่ช่วงที่ 1 ข้อมูลตัวละครเบื้องต้น ถึงน้อง Klee จะดูเป็นสาวน้อยที่ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา แต่เธอก็แฝงไปด้วยความไร้เดียงสาและนิสัยที่สุดแสบเป็นอย่างมาก และยังเป็นถึงอัจฉริยะผู้เชี่ยวชาญด้านการทำระเบิดของมอนสตัดอีกด้วย Klee แขกประจำห้องขังของกองอัศวินแห่งฟาวเนียส ผู้เชี่ยวชาญด้านการระเบิดแห่งมอนสตัดและผู้คนมากมายต่างเรียกเธอว่าดวงอาทิตย์ที่หลบหนี Klee น้อยนักระเบิดปลาในตำนาน ลูกสาวของอลิส นักผจญภัยสุดแกร่งผู้กล้าหาญที่ตอนนี้เดินทางไปในที่ที่ไกลแสนไกล น้อง Klee เกิดวันที่ 27 กรกฎาคม กลุ่มดาวไทโฟเลียม หรือก็คือต้นโคเวอร์เพื่อตระกูลไทโฟเลียมรีเพนส์ซึ่งเป็นดวงดาวนำโชค ที่คอยปกป้องน้อง Klee ให้ปราศจากอันตรายทั้งปวง ต่อมาเป็นเผ่าพันธุ์ของ Klee อลิส แม่ของน้องเคยกล่าวเพียงเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไป ทางตัวเกมยังไม่ประกาศออกมาว่าเป็นเผ่าพันธุ์อะไรนะครับ เอลหรือโนมและอื่นๆ แต่จะมีสรุปอีกทีท้ายคลิปเลยนะคุณผู้ชม vision ของน้องคือธาตุไฟ อาวุธคือสื่อเวทสำหรับน้อง Klee ก็คือระเบิดนั่นแหละครับ งานอดิเรกถึงน้องจะบอกแค่ชอบอะไรนุ่มๆอย่างโดโดโกะหรือดอกแดนลีไลออน และผมของเลเซอร์ แต่งานอดิเรกของน้องที่ชอบทำนั่นก็คือการทำระเบิดนั่นแหละครับ ยิ่งโดนขังนานๆระเบิดยิ่งเยอะและรุนแรงขึ้นเลยเลยครับเขาเรียกว่าสั่งสมกำลังก่อนออกศึกนั่นเอง อาหารที่ชอบ Klee ชอบอาหารประเภทปลาในมอนสเตดอย่างมาก ยิ่งถ้าจับมาจากทะเลสาบไซเดอร์เลกจะยิ่งอร่อยมากเลย แม้แต่อลิสแม่ของน้องก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน แต่ Klee คงไม่ได้จับหรอกครับ น้องบึ้มเอา อาหารที่ไม่ชอบ Klee ไม่ชอบอาหารประเภทปูสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นปูอะไรก็ไม่ชอบทั้งนั้น เพราะน้องแค่ไม่อยากเสียเวลาแกะปูบนโต๊ะ เอาเวลาแกะปูไปเที่ยวเล่นดีกว่าสำหรับใบโคเวอร์4แฉกที่เป็นสัญลักษณ์ของน้อง Klee ตรงนี้ผมขอเสริมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งความหมายในโลกความเป็นจริง เป็นเครื่องหมายบอกถึงโชคลาง ความโชคดีนั่นเองนะครับ รวมถึงมันก็เป็นความหมายของภายในเกมด้วยเช่นกัน ความจริงแล้วปกติใบของต้นโคเวอร์ทั่วไปจะมีเพียง 3 แฉกเท่านั้น ในต้นโคเวอร์ 1,000 ต้นจะพบใบโคเวอร์ 4 แฉกได้เพียงใบเดียวเท่านั้น ใบโคเวอร์ 4 แฉกจึงเป็นสิ่งที่หายาก มันอาจจะเปรียบได้กับน้อง Klee นะครับ เพราะเธอโดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นหนึ่งในพันคนที่มีความร่าเริงสว่างสดใส แถมยังมุ่งมั่นและร้อนแรงดุจดวงอาทิตย์ที่มาพร้อมกับความโชคดีและความปลอดภัยนั่นเอง ต่อมาเมื่อพูดถึงสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดในมอนสเตดนักดื่มของชาวมอนสเตดบางคนอาจจะพูดถึงแต่รักษาการหัวหน้าจีนที่โด่งดัง หรือหัวหน้ากองทหารม้าไกอาหรือเคยาไม่ก็ทายาทกิจการผู้ลึกลับและร่ำรวยอย่างดินลุก แต่ก็ยังมีนักดื่มบางคนยังพูดถึงสาวน้อยคนหนึ่งขึ้นมา วันหนึ่งเคยได้พบเห็นอัศวินชุดแดงผู้ลึกลับ แต่ถ้าจะหาตัวเธอคงต้องไปที่ห้องขังของกองอัศวินฟาโวเนียส แต่ถ้าไม่เจอเธออยู่ที่นั่น บางทีอาจจะมีเรื่องเลวร้ายที่เกี่ยวกับระเบิดกำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ไหนสักแห่งก็เป็นได้ คลีนั้นถือเป็นสาวน้อยที่เป็นบุคคลอันตราย ในฐานะสมาชิกอย่างเป็นทางการของกองอัศวินแล้ว พลังการต่อสู้ของเธอนั้นไม่สามารถมองข้ามได้เลย ถึงน้องคลีจะเป็นเด็กที่ร่าเริง ดูมีชีวิตชีวาตลอดเวลา แต่พลังการทำลายล้างของเธอก็มีมากไม่ต่างกันเลย คลีนั้นแตกต่างไปจากเด็กทั่วๆไปของมอนสตัดและสิ่งที่มีพลังทำลายล้าง หรือระเบิดของเธอคือของเล่นชิ้นโปรดของน้องเลย เมื่อเล่าถึงครอบครัวของน้องคลี และผู้สอนให้น้องคลีเข้าสู่วงการของการทำระเบิดสำหรับคลีแล้ว กองอัศวินนั้นเปรียบเสมือนครอบครัวที่ขาดไม่ได้ ส่วนคุณแม่ของน้อง ที่เดินไปบนเส้นทางของการผจญภัยนั้น ก็คือแบบอย่างหรือไอดอลของน้องคลีอลิสคือนักผจญภัยที่โด่งดัง และยังเป็นผู้เขียนหนังสือนำเที่ยวเทวัตแม่ของน้องคลีนั้นเป็นคนที่สุดยอดมาก และไม่มีอะไรที่ไม่สามารถทำได้ ในตอนที่อลิสอยู่กับคลี เธอได้สอนอะไรมากมายให้กับน้อง ไม่ว่าจะเป็นการสอนทำดินระเบิด เลือกฟิวส์หรือแม้แต่ชี้นำสอนไปทีละขั้นทีละขั้น ให้สร้างดอกไม้ไฟที่อลังการ และสวยงามด้วยตัวเอง และยังสอนถึงการวางผังระเบิดอีกด้วย ว่าจะต้องวางยังไง จึงจะสามารถเป่าหุบเขา Star Snatch Cliff ให้กระจุยทั้งลูกได้ และสอนแม้กระทั่งการแสดงสีหน้าเจื่อน และแลบลิ้นเมื่อถูกฮับแมนดุด่าหลังจากถูกกองอัศวินจับได้ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นความทรงจำอันแสนล้ำค่าของคลีและแม่ จนวันหนึ่ง พ่อแม่ของคลีเดินทางไปยังสถานที่ที่ไกลแสนไกลและอันตราย แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปก็ได้ฝากฝังให้คลีไว้กับพี่ชายอัลเบโด และเหล่ากองอัศวิน คลีก็รู้ดีว่าวันหนึ่งตัวเองก็จะเติบโตและก้าวไปสู่เส้นทางเดียวกับแม่ของเธอ และน้องก็สัญญาว่าสักวันหนึ่งผลงานของเธอจะต้องทำให้แม่ภาคภูมิใจให้ได้ เมื่อกล่าวถึงอลิสในกิจกรรมเกาะแอปเปิลทองคำต่อมาคือเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ของน้องคลีและเพื่อนๆ ด้วยความที่อลิสนั้นรักและคิดถึงลูกสาวของตัวเองมาก เธอเลยวางแผนพาทั้งคลีรวมถึงเพื่อนๆที่คอยดูแลน้องกับนักเดินทาง มายังเกาะลับแอปเปิลทองคำอลิสได้ตกแต่งเกาะแอปเปิลและเปลี่ยนซากปรักหักพังให้กลายเป็นสวนสนุกในฤดูร้อน และใช้โดโดคิงเชิญน้องคลีกับเพื่อนๆมาอลิสก็อยากให้ทั้งคลีและทุกคนสนุกมากที่สุดในวันที่พักผ่อนนั่นเอง อลิสเธอก็ชอบเมืองมอนสตัดอย่างมาก เพราะว่าความอิสระเป็นสิ่งที่ทั้งอลิสและคลีปรารถนา เธออยากให้ลูกสาวเติบโตด้วยความอยากที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองทำตามความปรารถนาของตนเอง สามารถทำอะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้ตามที่ใจต้องการ ในช่วงชีวิตที่ยืนยาว พ่อแม่อย่างอลิสก็จะเป็นตัวเชื่อมตัวแรกของลูกสาว ถึงอลิสจะไม่อยากแยกจากลูกสาวตัวน้อย แต่สุดท้ายคลีก็ต้องเดินไปตามเส้นทางของตัวเองอยู่ดี ต่อไปเป็นช่วงที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ต้องบอกก่อนว่าน้องคลีนั้นรู้จักแทบทุกคนของเมืองมอนสตัดเลยนะครับ แถมยังสนิทกับหลายคนอีกด้วย และทุกคนที่น้องรู้จักต่างก็รักและเอ็นดูคลีเป็นอย่างมาก และน้องก็ยังบอกว่าทุกคนเป็นคนดีหมดเลย เมื่อพูดถึงจีน จีนก็เป็นคนหนึ่งในกองอัศวินที่อลิสฝากให้ดูแลน้องคลีก่อนที่จะออกผจญภัย จีนก็รู้ว่าการเล่นสนุกคือธรรมชาติของเด็ก แต่ของเล่นที่คลีเล่นล้วนเป็นของอันตรายทั้งนั้นเลย เธอจึงไม่อยากละสายตาจากคลีเพราะยังวางใจไม่ได้เพื่อจะเกิดอันตรายถึงในบางครั้งที่คลีทำความเสียหายทั้งในและนอกมอนสตัดอย่างมาก หรือการไประเบิดปลาถึงจีนจะต้องดุน้อง ถึงจะดูใจร้ายสำหรับน้อง แต่จีนก็จำเป็นต้องกักบริเวณน้องบ้าง เพื่อความปลอดภัยของปลาระยะหนึ่งเนาะแต่ในกิจกรรมเกาะแอปเปิลเป็นสถานที่ที่ไกลจากผู้คน ซึ่งเป็นเกาะลับ จีนเลยอนุญาตให้คลีเล่นสนุกอย่างเต็มที่ หรือระเบิดปลาอย่างตามใจชอบเลยทีเดียว แถมพาน้องไประเบิดด้วยนะสรุปแล้วจีนก็เป็นห่วงน้องคลีนั่นแหละครับ และกลัวคลีไปทำอันตรายคนอื่น รวมถึงตัวน้องเองด้วย ว่าอาจจะบาดเจ็บอะไรสำหรับน้องคลีก็บอกว่าจีนนั้นเป็นคนดีมาก แต่ก็แอบกลัวอยู่บ้าง เวลาน้องทำอะไรผิด น้องก็จะรีบวิ่งไปหาจีนและรับสารภาพทันทีเลย เอาจริง ๆ จีนก็เปรียบเสมือนแม่อีกคนเลยก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับอัลเบโด สมัยก่อนอาจารย์ของอัลเบโดเป็นคนส่งจดหมายแนะนำมาให้อลิสเพื่อให้อัลเบโดมาปักหลักในมอนสตัดได้ ถ้าอาจารย์ของอัลเบโดส่งจดหมายแนะนำให้คนอื่นอัลเบโดอาจจะอยู่ได้อย่างสงบสุขกว่านี้ก็ได้นะครับ และแล้วอัลเบโดก็ถูกอลิสจับส่งไปอยู่ในกองอัศวินฟาโมเนียส อลิสซึ่งมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าคลีได้บอกว่า หลังจากนี้ไปเราก็คือครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ถือซะว่าคลีเป็นน้องสาวแล้วกัน จากนั้นการรับมือกับปัญหาที่คลีก่อ ก็กินพลังงานที่เหลือของอัลเบโดซะเกือบหมดเลย ครั้งหนึ่งคลีกับอัลเบโดก็มีโค้ดลับระหว่างกันด้วยนะครับ ถ้าเห็นป้ายแขวนหน้าประตูว่ากำลังทดลอง ก็แปลว่าให้มาหาอัลเบโดทีหลัง แต่เวลาที่อัลเบโดไม่ได้ทำงาน เขาก็จะมาอยู่เล่นเป็นเพื่อนของคลีนั่นเอง เกี่ยวกับเคยะ เคยะก็เป็นคนบอกกฎต่างๆ ให้น้องกลัวที่จะทำผิดนะครับ ในบางครั้งก็บอกว่าในมอนสตัดในเวลากลางคืนนั้นจะมี monster ออกมาอาละวาดด้วย แถมน้องก็เชื่อด้วยนะ เกี่ยวกับลิซ่า คลีบอกว่าลิซ่าใจดีกับเธอเสมอ ลิซ่าให้ขนมและของว่างกับคลีอยู่บ่อยๆ บางทีน้องก็เกือบจะหลุดเรียกลิซ่าว่าน้าหรือป้าซะแล้ว แต่ก็กลับมาเรียกว่าพี่สาวทัน และในวันหนึ่ง คลีก็อยากจะไปขอทำดินระเบิดในห้องทำงานของลิซ่า แต่ลิซ่าก็ต้องปฏิเสธไป ถ้าให้ทำห้องคงบึ้มไปตั้งนานแล้วครับ เพราะแบบนั้นคลีก็เลยงอนลิซ่าไปวันหนึ่งเต็มๆเลย แต่พอเช้าวันต่อมา น้องก็ออกไปเที่ยวเล่นอย่างมีความสุขเหมือนเดิม ทุกครั้งที่คลีมาเล่นกับดิโอนาเธอก็จะพาคลีไปเล่นห่างๆร้าน เพราะระเบิดกับแอลกอฮอล์มันอันตรายมาก และในตอนที่คลีกับดิโอนาเคยคิดที่จะช่วยทำลายล้างอุตสาหกรรมไวน์ของมอนสตัดคลีก็จะใช้ระเบิดช่วยด้วย ถึงแม้ว่าน้องไม่รู้จักคำว่าอุตสาหกรรมไวน์ของมอนสตัดด้วยซ้ำน้องก็คิดว่ามันเป็น monster นั่นเอง แต่ถึงดิโอนาคิดจะทำลายอุตสาหกรรมไวน์แต่เธอก็ต้องทำด้วยวิธีที่ถูกต้อง ไม่ใช่การบึ้มทิ้งอย่างที่คลีคิด ไม่งั้นป่านนี้ดิลุกก็คงไม่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ย ต่อมา คลีกับเลเซอร์ ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ถ้าดูเพียงรูปลักษณ์ก็คล้ายๆ หนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นนิสัยนี่คนละเรื่องกันเลย ในตอนที่คลีอยากจะมาช่วยเลเซอร์จับหมูป่า แต่น้องก็เล่นซะภูเขาไหม้หมดเลย แถมยังจับหมูป่าไม่ได้สักตัว เลเซอร์ก็คอยจัดการปัญหา หรือคอยปกป้องคลีจากภัยอันตรายอยู่เสมอ ซึ่งทำให้คลีนั้นอุ่นใจมาก แต่ภัยอันตรายที่ว่าก็เกิดมาจากฝีมือคลีทั้งนั้นเลย หักมุมซะงั้น คลีสำหรับเอมเบอร์ บางทีน้องก็มีดื้อบ้าง แต่อัศวินทุกคนต่างก็ชอบคลีทั้งนั้นเลย แต่บางเรื่องอาจจะทำให้จีนลำบากบ้าง เอมเบอร์เลยอยากให้นักเดินทางดูน้องหน่อยสำหรับเบนเน็ตถึงคลีจะน่ารักก็ตาม แต่ก็ต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ เพราะเป็นที่ดวงเบนเน็ตเวลาเขาไปเล่นกับคลีจู่ๆระเบิดของคลีก็ระเบิดขึ้นมาเฉยเลย เบนเน็ตก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องดวงของตัวเองมากนัก แต่เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องคลีว่าจะได้รับบาดเจ็บ ถ้าคลีบาดเจ็บขึ้นมากองอัศวินคงไม่ปล่อยไว้แน่ๆ เกี่ยวกับโมนา จริง ๆ แล้วอลิสแม่ของคลีก็คือเพื่อนคู่ปรับของอาจารย์โมนานั่นเอง โมนาก็รู้จักและเจอคลีในตอนเนื้อเรื่องของเธอ เพื่อที่จะมาเพาะสัญญา 50 ปี ระหว่างอาจารย์โมนากับแม่ของน้องคลี และตามหากล่องบางอย่าง ถึงในนั้นจะเป็นเพียงบันทึกอันดำมืดของอาจารย์โมนาเท่านั้น พอโมนากับน้องคลีรู้จักกันมากขึ้น โมนาก็จะมาร่วมสังสรรค์กับคลีและอัลเบโด เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการ แต่จริง ๆ แล้วโมนาจะมาขอกินฟรีนั่นเอง เกี่ยวกับซูโคสซูโคสเคยถามน้องคลีว่าอยากได้จัมปี้ดัมปี้ที่เดี๋ยวก็วิ่งเดี๋ยวก็กระโดดไหม แน่นอนว่าน้องก็เอาอยู่แล้ว แถมคลียังอยากได้อีกสัก100 อันเลย เพราะจะได้เอาไปวางไว้ตามถนน บันไดและลานกว้างให้ทั่วทั้งมอนสตัดเลย เดี๋ยวใจเย็นนะน้อง อย่าทำเช่นนั้น ต่อมาคือช่วงที่ 3 ประวัติและวีรกรรมความแสบปนน่ารักของน้องคลีในอดีต เมื่อกล่าวถึงเพื่อนคนแรกของน้องคลี หรือโดโดโกะนั่นเอง เพื่อนตัวน้อยที่ห้อยอยู่ข้างกระเป๋า เป็นเพื่อนคนแรกของคลี และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดย้อนมาในสมัยก่อนอลิสได้ทำตุ๊กตาขึ้นมาให้คลี และมัดเข้ากับใบ clover สี่แฉกของน้อง และเอาไปห้อยไว้บนกระเป๋าคลี จากนั้นโดโดโกะและคลีก็กลายเป็นเพื่อนที่ตัวติดกันตลอดอลิสบอกกับน้องว่า นี่ก็เพื่อไม่ให้คลีนั้นเหงาอีกต่อไป เวลามีเรื่องลับๆ ก็มีเพื่อนที่คอยซุบซิบได้ แม้แต่เวลามีอันตราย ก็คอยปกป้องกันเหมือนกับเอมเบอร์และบารอนบันนี่นั่นเอง แต่บางทีมันก็จะทำให้กองอัศวินเป็นกังวล เพราะเมื่อคิดถึงสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ของแม่ลูกคู่นี้ ก็อาจจะระเบิดได้ในบางครั้ง โดโดโกะนั้นเป็นชื่อที่คลีตั้งขึ้นเพื่อเพื่อนตัวน้อย หรือก็คือตุ๊กตาประจำกายของเธอ แต่ถ้ามีคนถามถึงความหมายชื่อนี้ คลีมักจะหน้าแดง และพูดกระอึกกระอักว่ามันหมายความว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของคลีไงล่ะ ย้อนกลับมาเมื่อ 3 ปีก่อน พ่อแม่ของคลีที่เป็นนักผจญภัย พวกเขาได้ออกเดินทางไปในที่ที่ไกลแสนไกล และได้ฝากน้องคลีไว้กับอัลเบโด และกองอัศวินแห่งฟาวเนส หรือแม่จีนของเรา คลีน้อยก็เริ่มที่จะผูกพันกับอเบโดและผู้คนของมอนสตัดคลีนั้นมีความอยากรู้อยากเห็นตามภาษาเด็กไร้เดียงสาและรักต่อหลายสิ่งในโลกภายนอกซึ่งเธอนั้นหลงไหลในวัตถุระเบิดเป็นอย่างมากภายใต้การดูแลของเหล่าอัศวินทำให้เธอสามารถอยู่ห่างจากความอาฆาตพยาบาทและความชั่วร้ายได้ซึ่งก็หมายถึงพวกอบิสนั่นเองนะครับที่เมื่อก่อนคลีก็ยังไม่รู้จักพวกอบิสเลยด้วยซ้ำแต่จีนก็อธิบายให้ไปแล้วนะครับในเนื้อเรื่องของน้องนั่นเองคลีน้อยได้สร้างพันธะหรือความผูกพันที่ไม่สามารถทำลายได้ให้กับผู้คนของกองอัศวินสำหรับคลีแล้วการถูกขังโดยจีนนั้นแทบจะเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้หรือแม้แต่การช่วยปรับปรุงบาลอนบันนี่ให้กับเอมเบอร์บางทีถึงขั้นคิดค้นระเบิดรูปแบบใหม่อย่างลับๆภายในห้องขังเลยก็มีแต่สิ่งเหล่านี้ก็คือความสุขและเป็นสมบัติอันล้ำค่าของน้องทั้งนั้นเลยนะครับต่อมาเมื่อเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบของน้องคลีที่ทำให้แม่จีนถึงขั้นกุมขมับเลยในวันหนึ่งเมื่อรักษาการผู้บัญชาการอย่างจีนกำลังปวดหัวเกี่ยวกับกองรายงานความเสียหายของทรัพย์สินอยู่จีนเลยหวนนึกถึงพ่อแม่ของน้องคลีและเลี้ยงลูกให้เป็นอย่างนี้ซึ่งมันก็เหมือนกับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆแม่น้องทำไว้เยอะนะครับคลีก็เลยตามรอยมาเท่านั้นเองและในรายงานมีทั้งยานพาหนะที่ถูกเป่ากระจุยโรงเก็บสินค้าที่ถูกไฟไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุไฟที่ลุกท่วมป่าที่เหล่าอัศวินช่วยกันดับอย่างยากเย็นแล้วยังมีเหตุการณ์การบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากของปลาที่ทะเลสาบสตาร์เฟลในที่เกิดเหตุเป็นภาพที่เลวร้ายจนไม่กล้ามองเลยทีเดียวเละสิครับรออะไรคนร้ายในเรื่องนี้นั่นก็มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือคนที่อยู่ในศูนย์บัญชาการหลักของกองอัศวินน้องคลีนั่นเองและการก่อเรื่องทุกครั้งของคลีเธอก็จะช่วยเก็บกวาดเศษซากที่พังอย่างแข็งขันถึงแม้ว่าความไร้เดียงสาและไม่แน่นอนของเธอจะทำให้เรื่องซับซ้อนยิ่งขึ้นอย่างตอนที่ต้องการจะทำปลาย่างเพื่อชดใช้ให้เหล่าอัศวินที่มาเก็บซากที่เธอทำพังแต่น้องคลีก็ทำเตาระเบิดพุ่งขึ้นฟ้าอย่างกระดอกไม้ไฟเลยหรือในบางทีน้องอยากจะช่วยดับไฟเลยใช้ลมเพื่อดับแต่กลับยิ่งกระจายไฟไปในทุ่งหญ้ามากขึ้นนี่มันการผสมธาตุชัดๆเลยนะเนี่ยกระจายไฟก็มาจริงๆแล้วคลีนั้นไม่ใช่เด็กไม่ดีอะไรเลยแค่ความอยากรู้อยากเห็นและธรรมชาติที่ขี้เล่นของเธอทำให้เธอแสดงความประมาทออกมาทุกครั้งที่คลีทำผิดน้องก็จะรู้สึกผิดเสมอและมีความกระตือรือร้นที่จะชดเชยในสิ่งที่ทำผิดไปในทุกครั้งที่คลีถูกปล่อยตัวออกจากห้องขังโดยแม่จีนไม่เกิน2วันจะมีการระเบิดครั้งใหม่จากที่ใดที่หนึ่งทั้งในหรือนอกมอนสตัดในฐานะผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในกองอัศวิน อัศวินดอกไม้ไฟ พลังของคลีนั้นมักจะไปปรากฏอยู่ในที่ที่แปลกๆอยู่เสมอ อย่างเช่นในวันเกิดของเรา ตอนน้องคลีไปเดินเล่น แล้วเจอบอสตัวหนึ่งที่น้องคิดว่าเป็นกิ้งก่ายักษ์ น้องเลยเข้าไปกระทืบบอสคนเดียว แล้วเอาของที่ drop มาให้นักเดินทางเลยนะครับ ระเบิดบึ้มทีเดียวหายเลยมั้งเนี่ยบอสแล้วต่อมาคือวีรกรรมความไร้เดียงสาที่ทำให้ภูเขาเกือบหายไปทั้งลูกเลย ถึง Klee จะสร้างความวุ่นวายให้กับกองอัศวินเมืองมอนสเตดไว้มาก แต่ถ้าความสามารถของเธอนำไปใช้ในทางที่ถูกและเหมาะสม น้องก็จะระเบิดความแข็งแกร่งออกมาอย่างยอดเยี่ยมเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนที่มีสงครามการกวาดล้างบางครั้ง จีนได้พึ่งพาพรสวรรค์ด้านการระเบิดของ Klee อย่างชาญฉลาด โดยกำจัดพวกฮิรุชูที่เข้ามาโจมตีสลาบเป็นหน้ากองเลย และนั่นคือการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความไร้เดียงสาของน้อง Klee ที่วางระเบิดมากเกินไป จึงทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ และเปลี่ยนภูมิทัศน์ของหุบเขา Storm Barrier Mountain ไปอย่างถาวร ถึงการระเบิดครั้งนั้นทำให้ทุกคนตกใจกลัวอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้กองอัศวินได้รับบาดเจ็บสักคน ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็มีตำนานของอัศวินแดงลึกลับ และถือสมบัติลับสุดยอดของกองอัศวิน ไว้ในอ้อมแขนของเธอ และมีเพียง Klee เท่านั้นที่รู้ว่าสมบัตินั่นคืออะไรกันแน่ และเมื่อถามว่าน้อง Klee ได้ vision มายังไง ในนามผู้ที่มีพรสวรรค์ขั้นสุดยอด เธอได้ถูก vision ยอมรับมาตั้งแต่ยังเล็ก ในตอนนั้น Klee ได้ทำผลงานชิ้นแรกด้วยตัวเอง ตอนที่เธอกำลังประดิษฐ์ซุปเปอร์ระเบิดที่ใหญ่มากๆอยู่ ก็ทำให้ห้องทดลองเล็กๆ นั้นกระจุยจนเหลือแค่เถ้าถ่านเลย บริเวณนั้นเต็มไปด้วยควันมากมาย และในระหว่างที่เธอเศร้าเสียใจอยู่นั้น Klee พบว่าในกองเถ้าถ่านได้มี vision สีแดง ดุจดั่งเปลวเพลิงโผล่ขึ้นมาแล้ว เหตุผลที่ Klee ได้รับ vision ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ จะเป็นเพราะความสามารถหรือความตั้งใจกับการทำระเบิด หรือเป็นเพราะเธอคล้ายหมาม้า หรือแม้อาจจะเป็นเพราะความไร้เดียงสาที่เปล่งประกายนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหน แต่ Klee ก็ได้รับ vision มาตั้งแต่เธอยังอายุยังน้อยอยู่เลย เอาจริงตอนนี้ก็ยังน้อยนะ ที่ได้มานั้นก็คือน้อยมากๆเลยนะครับ จนใครหลาย ๆ คนต่างอิจฉาเลยทีเดียว ต่อไปเป็นช่วงที่ 4 บทสรุปเนื้อเรื่อง ซึ่งชื่อเสียงน้อง Klee ก็ดังไกลไปถึงอินาซึมะเลยนะครับคุณผู้ชม ถึงขั้นโยอิมิยะรู้จักนะฮะ แถมเธอก็อยากจะเจอ Klee ด้วยเช่นกัน และในกิจกรรมต่อไปที่จะมา 2.6 เราก็จะได้มาเล่นเนื้อเรื่องกับ Klee และโยอิมิยะกับคนอื่นๆ แล้วนั่นเองนะครับ ไปดูกันว่าถ้าทั้งสองอัจฉริยะมาเจอกันอินาซึมะจะเป็นยังไง ผมว่าผมห่วงมอนแถวนั้นมากกว่านะคุณผู้ชม ยิ่งพวกโรนินนี่ต้องรีบหนีเลย เผ่าพันธุ์น้อง Klee ถ้าอ้างอิงจากเกมที่อยู่ค่ายเดียวกันอย่าง Honkai Impact นะครับ ที่จะมีตัวละครที่ชื่อว่าเอลิเซีย มีชุดสูทชื่อ Miss Pink Elf แถมเธอยังเป็นเอลฟ์อีกด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าเกมค่ายนี้ก็มีเอลฟ์นั่นเอง Klee ที่มีหูยาวและยังไม่รู้ว่าถ้าโตเต็มวัยจะสูงขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ยังมีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะด้านการทำระเบิดของมอนสตัดนั่นเอง จะถือว่าเป็นเอลฟ์ก็ได้เนาะ แต่ถ้าดูแต่ความที่ตัวเล็กหรือหูแหลมอย่างเดียว อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์โนมหรืออื่นๆ ในประวัติก็บอกว่าอาจารย์ของอาเบโดรู้จักกับแม่ของน้อง Klee นะครับ อาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็เป็นได้ แต่ทั้งหมดที่บอกมา ถ้าอลิสยังไม่ออกมาบอก หรือเกมยังไม่เฉลย ข้อมูลพวกนี้ก็คงยังไม่กระจ่างอยู่ดีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อไป คุณผู้ชมมีความเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเป็นสรุปเกี่ยวกับตัวน้องคลี เธอก็เป็นสาวน้อยที่ตอนแรกกองอัศวินยังไม่สอนเรื่องความชั่วร้ายเลย เพราะมันยังไม่ถึงเวลานั่นเอง แต่พอมาในเนื้อเรื่องของคลีที่ไประเบิดใส่อบิส ตอนนั้นน้องก็ยังไม่รู้จักพวกอบิสสักนิด นึกว่าเป็นคนธรรมดาด้วยซ้ำ แต่หลังจากนั้นจินก็อธิบายให้น้องฟังนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดก็ทำให้รู้ว่า คลีนั้นสว่างสดใสดุจดวงอาทิตย์จริง ๆ มีทั้งความไร้เดียงสาและความน่ารัก ทำอะไรผิดก็มารับโทษแต่โดยดี โดยไม่ขัดขืนเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบการสรุปเนื้อเรื่องหรือการเล่าเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อไป และขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย